สวัสดีครับ หม่ำกลับมาอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้มาทำเป็น เมนู ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่เขาก็จะมีเอกลักษณ์เรื่องของเครื่องเทศเข้มข้นนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ <coughs> ที่เราจะหมักไก่นะครับ ด้วยเครื่องเทศที่ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็เราจะมีหลักๆก็คือนี่ครับ นี้เป็นรากผักชีนะครับ กระเทียมนะครับ นี่พริกไทยนะครับ พริกไทยขาวพริกไทยดำก็ได้นะครับ ส่วนนี้เป็นยี่หร่านะครับ หอมยี่หร่ารสร้อนแรงนะครับ เหมือนที่เราท่องตอนเด็กๆ ส่วนนี้เป็นลูกผักชีครับ ก็จะหอมๆนะครับ พวกเครื่องเทศพวกนี้เดี๋ยวเราตำรวมเข้าด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ตำเลยครับ <coughs> เอารากผักชีตำกับกระเทียมก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปครับ อัตราส่วนเนี่ย ผมกะเอาตามปริมาณของ ไก่ของเรานะครับ อันนี้เราซื้อเป็น สะโพกมานะครับ จะใช้ส่วนไหนก็ได้นะครับ น่องปีกได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็ กะกะดูครับ ตามสไตล์นะครับ ทำแบบบ้านๆนะครับ พอเริ่มละเอียดเข้าด้วยกันแล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปนะครับ เป็นยี่หร่านะครับ ผุต่อครับ พอละเอียดเข้าด้วยกันแล้วสุดท้ายก็ใส่ลูกผักชีครับ <coughs> นี่เราบุบุเขา ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ จะได้พอมี texture ของตัวลูกผักชีด้วยนิดนึง นะครับ ตอนนี้เราได้เครื่องเทศพร้อมที่จะไปหมักแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเอาเครื่องเทศนี้ไป ผสมกับพวก <coughs> น้ำมันหอยน้ำตาลเกลืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หมักกับไก่ได้เลยครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ นะครับ ตอนนี้เราได้เครื่องเทศสำหรับหมักไก่ทอดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราปรุงรสกันครับ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะครับ ก็เกลือครับ กับประมาณนะครับ ซอสปรุงรสครับ สุดท้ายก็ น้ำมันหอยครับ เคล้าเข้าให้ ให้เข้ากันนะครับ <coughs> แล้วก็เราเดี๋ยวเราใส่ตัวน้ำปูนใสของเราได้เลยนะครับ น้ำปูนใสครับ เคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปหมักกับไก่ของเรากันครับ นี่เป็นไก่ส่วนสะโพกของเรานะครับ ซื้อมาเยอะมากเลยครับ ก็ทำกินหลายคน <coughs> เราใส่เครื่องเทศลงไปครับ ใส่ตัว ซอสเครื่องเทศที่เราจะหมักลงไปแล้วเดี๋ยวเรา ขยำเขาให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ ก็พร้อมแล้วครับสำหรับไก่ไก่ที่จะหมักนะครับ ก็เดี๋ยวแรปพลาสติกแล้วเข้าตู้เย็นไว้นะครับ ระยะเวลาเนี่ยผมตอนนี้สักประมาณแปดโมง แปดโมงกว่านะครับ เดี๋ยวจะทำกินกันตอนช่วงเที่ยง ก็สี่ชั่วโมงได้นะครับ ครึ่งวันได้นะครับ ถ้าใครจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับ เครื่องเทศก็จะได้เข้าเนื้อไก่ น่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับ นี่นะครับ เราหมักกันไปตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับ ก็สี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ สามสี่ ชั่วโมง สุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะทอดครับ เราจะเอาแป้ง แป้งทอดกรอบก็ได้นะครับ แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งข้าวเจ้าก็จะให้มันแข็งอันนี้นิดนึงกรอบๆหน่อย <coughs> แป้งสาลีก็ได้ครับ คุณสมบัติคล้ายๆกัน แล้วเดี๋ยวเราคลุกให้เข้ากันนะครับ ขยำให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้ากับแป้งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ ทอดกันเลยครับ ใจเย็นนะครับ เริ่มเหลืองน่ากินมากแล้วครับ
ใกล้ได้กินแล้วใช่ไหม
นะครับ สีสันเริ่มสวยงามแล้วครับ อืม น่าทานมาก ติดกระดูกใช่ไหมครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสิร์ฟกินกับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำจิ้มไก่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีนี่ครับ หอมเจียวนะครับ เราโรยหน้าก็ได้ครับ จะได้ดูน่าทานมากขึ้น วันนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับ ไก่ทอดหาดใหญ่ครับ สวัสดีครับ